คุณภูมิธรรมเรียกร้องให้ถอนกำลังทหารที่รุกเข้ามาในเขตพื้นที่อ้างสิทธิ์ที่คุณภูมิธรรม
ทหารออก
ใช้คำว่า
No man's land
No Man Land เนี่ยนะ
ค่ะ
ทางเขาเองก็ ตอบอย่างไม่สนใจใยดีก็คือไม่ถอน
ไม่ถอน ไม่ถอย
ไม่ถอยแล้วก็ไม่ถอนของไทยก็ มีปัญญาทำอะไรวะผมนี่ไม่คาดคิดนะครับถ้าเราจะมีปัญหากับประเทศใดประเทศหนึ่งในวันที่ตระกูลชินวัตรเป็นรัฐบาลเนี่ย ชาติหนึ่งที่จะไม่มีวันรบกันแน่นอน คือประเทศกัมพูชาคือถ้าคุณไม่แสดงความหน่อมแนมแสดงความอ่อนแอ
ค่ะ ค่ะ
ให้คนเกิดความสงสัยเนี่ย ใครมันจะมายึดอำนาจอะไรใครได้
อืม สวัสดีคุณจตุพรค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ ก็เต็มไปด้วยเรื่องราว
ค่ะ
วันนี้พี่นกเขาก็มาสนทนา นะครับแลกเปลี่ยนกับบรรดาหมู่มิตร
ค่ะ
ที่รักชาติบ้านเมืองกัน แล้วก็หลังจากนั้นผมก็ตะเวนไปออกรายการ คือสถานการณ์ณขณะนี้เนี่ย นี่มันชี้ได้ชัด
ค่ะ
คำว่าประเทศไทยเราเดินมาถึงจุดนี้ได้อย่างไร
ค่ะ
วิกฤตการณ์ นะครับของความเป็นผู้นำนับตั้งแต่นายกรัฐมนตรี รองนายก ฝ่ายความมั่นคงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ค่ะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ตั้งแต่นี้นะครับไม่ว่าแถลงการฉบับที่หนึ่งฉบับที่สอง นะครับการเข้าไปประชุม ตัวเองเนี่ยต้องนั่งหัวโต๊ะ ก็ไม่นั่งหัวโต๊ะ แล้วก็ออกมาแถลง
ค่ะ
จับใจความก็ไม่ได้สะท้อนให้เห็นถึงวุฒิภาวะ
อืม
ของคนที่เป็นผู้นำประเทศ
ค่ะ
ซึ่งนะครับทั้งโลกนะครับถ้าผู้นำ เขามีสถานะการเป็นผู้นำจะต้องมีสปีด
ค่ะ
นะครับหรือว่าคำถ้อยแถลง อย่างเป็นทางการ
อืม
เพื่อที่จะสร้างความเข้าใจ
ค่ะ
ให้กับคนไทยทั้งชาติ
ค่ะ
และไอ้ความที่ไม่เป็นสับปะรดของรัฐบาลเนี่ย จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าคุณภูมิธรรมเมื่อวานนี้ที่ไปเจรจาเนี่ยนะครับตำแหน่งเหมือนกัน
ค่ะ
กับทางการของ กัมพูชาที่สระแก้วเนี่ย
ค่ะ
คือต้องไม่ลืมว่า รองนายก และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ของฝั่งกัมพูชาเนี่ย เขาเป็นบุตรชายของพลเอกเตียบัน ซึ่งเนี่ยนะครับเป็นผู้ชำนาญการ อยู่ในอำนาจพร้อมๆกับสมเด็จฮุนเซน
ค่ะ
และจนกระทั่งถ่ายทอดมายังคนรุ่นลูก เป็นคนเกาะกง คนเกาะกงนี่ก็พูดภาษาไทยได้
ค่ะ
สื่อความกันรู้เรื่อง แต่เมื่อเขากลับไปเขาแถลงชัดเจนว่า ข้อเรียกร้องที่ คุณภูมิธรรมเรียกร้องให้ถอนกำลังทหารที่รุกเข้ามา
ทหารออก
ในเขตพื้นที่อ้างสิทธิ์ที่คุณภูมิธรรม ใช้คำว่า
No man's land
No Man Land เนี่ยนะ
ค่ะ
ทางเขาเองก็ ตอบอย่างไม่สนใจใยดีก็คือไม่ถอน
ไม่ถอน ไม่ถอย
ไม่ถอยแล้วก็ไม่ถอน ของไทยก็ มีปัญญาทำอะไรบ้าง
อืม
คือหลักอย่างที่ผมบอกว่า ที่มาของ รัฐบาลเนี่ย
ค่ะ
ของไทยกับกัมพูชาต้องยอมรับว่าต่างกัน
ค่ะ
กัมพูชาในสมเด็จฮุนเซนผู้พ่อเนี่ย เขาสู้รบ จนเสียดวงตากันไปข้างหนึ่ง ผ่านสงคราม นะครับเห็นสงคราม ล้างเผ่าพันธุ์ นะครับเขมรแตกกันเป็น3ฝ่าย4ฝ่าย
ค่ะ
ความเป็นจริงนั้นเนี่ยนะครับประเทศไทยเราควรจะอยู่ในสถานะ ที่ดีกว่านี้
อืม
ผมนี่ครับเคยนั่งฟังสมเด็จฮุนเซนเล่าให้ฟังว่า ช่วงที่ฮุนมาเน็ตยังเด็กๆเนี่ยนะครับตัวเองก็ไปรบแล้วก็ถูกจับขังเนี่ย
ค่ะ
ออกมาเนี่ยนะครับเจอกับฮุนมาเน็ตเขายังไม่เรียกพ่อเลยเพราะว่าไม่ได้พบกัน
อืม
นะครับเพราะว่าเป็นผลของสงคราม จนกระทั่งมายึดพนมเปญได้เนี่ย จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าเขาผ่านการสู้รบ เสียดวงตากันไปข้าง บรรดารอบข้าง ก็เต็มไปด้วยนักรบ ลูกชายเนี่ยครับฮุนมาเน็ตก็ เขาก็สร้างอย่างอดทนรอคอย ส่งไปเรียนโรงเรียนนายร้อยเวสต์พอยต์ของสหรัฐ รับราชการ นะครับจนกระทั่งเป็นผู้บัญชาการทหารบก ลูกชายคนอื่นนะครับฮุนมานีก็เป็นนายทหาร ดูแลเรื่อง ทหารราบเรื่องรถถังหลาย คือหมายความว่าเขาเรียงวิวัฒนาการ จนกระทั่งเห็นความพร้อม
ค่ะ
เขาจึงมอบตำแหน่งนายกรัฐมนตรีให้ และก็ตัวเองก็อยู่ในฐานะ คนคอยค้ำให้ในฐานะประธานวุฒิสภา ประธานองคมนตรีของฝากฝั่งกัมพูชา มาดูเนี่ยนะครับของประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ
เทียบเคียงกับคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย คือผมไม่ได้ไปดูถูกดูแคลนอะไรเลย เธอผ่านอะไรมาบ้าง ในการสำหรับจะมาเป็นผู้ปกครองของประเทศนี้
ค่ะ
ได้ฝึกฝนเตรียมตัวที่จะรับภาระอันยิ่งใหญ่ ซึ่งจะต้องแบกประเทศทั้ง ความมั่นคง เศรษฐกิจการเมือง สังคมทุกเรื่องราว เราไม่เคยเห็นว่าเธอได้เตรียมความพร้อมอย่างนั้นมาเลย
ค่ะ
ระหว่างนี้ครับการเตรียมตัว ของสมเด็จฮุนเซนเตรียมให้ นายพลฮุนมาเน็ต กับคุณทักษิณเตรียมให้คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย ต่างกันลิบลับ นะครับนี่ไม่นับนะครับเทียบเคียงกับ รัฐมนตรีที่เป็นลูกนักการเมือง
ค่ะ
ที่เป็นผู้หญิงในครม.นี้ได้ ว่านี่นะครับถ้าเขาเตรียมตัวเตรียมการกันมานั้นเนี่ย ท่วงทำนองความรู้สึกในการทำหน้าที่ เพราะนี่นะครับเมื่อมาให้รับตำแหน่งใหญ่สุด เป็นประมุขของฝ่ายบริหารเนี่ย
อืม
ด้วยที่ไม่มีประสบการณ์
ค่ะ
ขนาดว่าคณะราษฎรแน่ๆเนี่ย นะครับอาจารย์ปรีดีก็ยังเคยมาสัมภาษณ์เป็นอมตะวาจาว่า วันที่มีอำนาจ ข้าพเจ้าก็ไม่มีประสบการณ์
อืม
วันที่ข้าพเจ้ามีประสบการณ์ ก็ไม่มีอำนาจ นั่นเนี่ยนะครับ หลังจากเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นรัฐมนตรีเป็นอะไรสารพัด ยังไม่มีประสบการณ์
ค่ะ
แต่เนี่ย นะครับไม่ผ่านอะไรมาเลย
อืม
นะครับการทำธุรกิจอะไรผมไม่อยากจะไปวิพากษ์วิจารณ์
ค่ะ
แต่เอากันว่า บ้านเมืองมันไม่ใช่ของเล่น
ค่ะ
ของใครตระกูลใดตระกูลหนึ่ง โดยไม่ได้คำนึงว่านี่นะครับ ว่าชาติบ้านเมืองเราจะต้องไปเจอกับเรื่องอะไรบ้าง อย่างที่ผมบอกเมื่อวานนี้ว่า ผมนี่ไม่คาดคิดนะครับถ้าเราจะมีปัญหากับประเทศใดประเทศหนึ่ง ในวันที่ตระกูลชินวัตรเป็นรัฐบาลเนี่ย
อืม
ชาติหนึ่งที่จะไม่มีวันรบกันแน่นอน คือประเทศกัมพูชา
ค่ะ
เพราะความสัมพันธ์ที่ดี ฉันพี่ฉันน้อง นะครับ ผมเองก็ได้เห็นถึงสายสัมพันธ์นี้ มีโอกาสได้นั่งพูดคุยแลกเปลี่ยน นะครับกับสมเด็จฮุนเซน กับนายพลฮุนมาเนต และแม่ทัพนายกองอีกหลายคน สิ่งที่เราเห็นต่างกัน นะครับ ระหว่างผู้นำทั้งสองชาติเนี่ย คือความรักชาติบ้านเมือง
ค่ะ
เขาเนี่ยนะครับรักชาติบ้านเมืองของเขา จัดเต็ม แต่ของเราหน่อมแนม ไม่ได้แสดงถึงวุฒิภาวะของการเป็นผู้นำประเทศ
อืม
ในยามที่คนไทยต้องการเป็นผู้นำ
ค่ะ
วันนี้เนี่ยนะครับถ้าผู้นำเรามีทัศนคติที่แข็งแรงเนี่ย นะครับการไปเจรจาความต่างๆเนี่ย เขาไม่ได้สนใจ JBC วันที่ 14 นี้ ก็เขาจะไปศาลโลกเราไม่ไปนะครับเราก็ไปศาลโลกไม่ได้เพราะไม่ยอมรับอำนาจศาลโลกมาแล้วเนี่ย
เขตอำนาจ ค่ะ
แต่สถานการณ์มันจะลากเข้าไป UN จะลากเข้าไปนู่นไปนี่สารพัด
อืมอืม
และสงครามเนี่ยนะครับมันจะไม่ตัวต่อตัว
ค่ะ
นะครับเราเองเห็นการซ้อมรบ ของจีนกับทางกัมพูชาเนี่ย
กับ กัมพูชา
นะครับ 11 ถึง 13 เนี่ย
อืม
และก็ใช้กระสุนจริง
ค่ะ
ประเทศไทยถ้าเราเดินกันไม่เป็นเนี่ยนะครับถ้าใครทะเลอะทะล่าเนี่ย นะครับไปเอาอเมริกาเข้ามาเอาสมมติ เราก็กลายเป็นตัวแทนเป็นพื้นที่สงครามของมหาอำนาจ
อืม
จีนกับสหรัฐ ทั้งที่เนี่ยนะครับ เราเนี่ยไม่ควรจะมีปัญหากับจีน
ค่ะ
และก็ไม่ควรจะมีปัญหากับสหรัฐ
ค่ะ
แต่การเดินเนี่ยนะครับ ในการสร้างความสมดุลระหว่างมหาอำนาจเราก็ผิดพลาดมาโดยตลอด
อืม
เราเป็นคนที่นะครับเป็นประเทศที่ไม่น่าเชื่อถือ
ค่ะ
นะครับสัมพันธ์กับจีนเอาใจจีนนี่เพิ่งไปจีนมา แล้วเป็นยังไง
อืม
มีความสัมพันธ์นะครับและจนกระทั่งว่าเคยเอาใจอเมริกา เห็นไหมยอมให้มาสร้างกงสุลหมื่นล้านสร้างความไม่สบายใจกับจีน ไปเอาใจจีนเรื่องอุยกูร์ และสุดท้ายเนี่ยนะครับ ไม่ได้ความไว้วางใจจากสองมหาอำนาจ
อืม
ทุกอย่างมันคือความละเอียดอ่อนกันทั้งสิ้น
ค่ะ
คือผมพยายามที่จะอธิบายว่าเราไม่ใช่กระหายสงคราม
ค่ะ
แต่ประเทศเนี่ยนะครับที่มันอ่อนแอเนี่ย
อืม
นะครับมันรักษาชาติบ้านเมืองไว้ไม่ได้
อืม
เพราะถ้าเราเป็นประเทศที่มีความแข็งแรงเนี่ยจากเดิมที่มีข้อสงสัยว่า นะครับแบ่งบทบาทกันเล่นหรือเปล่า
ค่ะ
แต่ว่ามันลุกลาม นะครับไปถึงกองทัพ ลุกลามไปยังหมู่ของประชาชน และเสร็จแล้วก็มาอธิบาย นะครับ ว่าไอ้พวกคลั่งชาติ นะครับอย่าไปเปิดประตูให้กับการรัฐประหารเรียกร้องการรัฐประหาร
อืม อืม
คือถ้าคุณไม่แสดงความหน่อมแนมแสดงความอ่อนแอ
ค่ะ
ให้คนเกิดความสงสัยเนี่ย ใครมันจะมายึดอำนาจอะไรใครได้
อืม
เพราะนี่นะครับเขาต้องการวุฒิภาวะการเป็นผู้นำ
ค่ะ
เห็นไหมไปเจรจาเนี่ยนะครับเขาไม่สนใจ แล้วยังไงยังตื้ออีกวันที่14นี่เขาบอกเขาจะไปศาลโลก
อืม เขาไม่คุยแล้ว
นะครับ คือสามปราสาทหนึ่งช่องบกเนี่ย
ค่ะ
นะครับจะไปเจอเรื่องไอ้ปราสาทตาภูมิธรรมอ่ะ
ตามเหมือน <laughs>
คือหมายความว่าตาเมือนทมตาเมือนโตตาควาย
ค่ะ
เขาไม่เจรจาช่องบกก็ไม่เจรจาไปศาลโลก
แล้วก็ช่องบก อืม อืม
ก็เหลือปราสาทตาภูมิธรรมเท่านั้นนะไปเจรจา
อืม